เฮ้สวัสดี <laughs> พบกับผมอีกเช่นเคย พี่น้อง เมื่อกี้ผมจอดติดไฟแดงกันบ่ผมย่อยฟัง <laughs> ผมจอดติดไฟแดงปุ๊บผมเจอหมูผมมันขี่รถมาเนาะ ผมก็ยกไฟใส่ติ๊กนึงมันก็เห็นผมแล้วมันก็บีบแกเป็นแป้นผมก็ยกไฟแล้วผมก็ ไอ้รถกระจกลงนะผมก็บอกว่า มีการโทษสามช่าสามช่าสามช่ามันก็ลั่นแตกใส่แป้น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  <laughs> ตึ๊บ เอา ติดไฟแดงอยู่ บอกไอ้คนขายไอ้โดนัทจะไฟแดงมันแล่นมาเลยมันเห็นผมยกมือสามชาเนาะขอสามชามันนึกว่าผมยี่ซื้อไอ้โดนัทมันบอกว่าพี่ ห่อ20 บาทพี่เอาจากห่อเหรอ ผมบอกว่าหาไอ้กูเจอหมูกูวะ ผมก็แก้มีตังค์40 บาทเลยเอามันว่าเอามาห่อนึงนี่ก็น้ำขวดนึงก็โอ้ยว่าตายตายตายว่าขอสามชามันก็ได้โดนัทเสยวะก็เลยซื้อมันว่ากินแล้ววะ วันนี้ก็หิวดีแล้ววะ ขอสามชาได้โดนัทว่าอย่างนั้น หอมดีนะ ชอบเยี่ยมเลยนะวะ ทำนี่เราว่าฟังเรื่องพี่น้องกินโดนัทก่อน